ใหม่ปีเก่า งานนั้นงานนี้เป็นเครื่องเล่นรื่นเริงของใจ ปีใหม่ปีเก่าก็เป็นความนิยมของมนุษย์ มนุษย์ต้องอาศัยเหล่านี้เป็นอารมณ์เครื่องเล่นของใจ <coughs> ปีใหม่ปีเก่างานนั้นงานนี้เป็นเครื่องเล่นรื่นเริงของใจ เรารู้หมดนั่นแหละ แต่เราไม่เคยพูด ความรื่นเริงของธรรมไม่มี เรียกว่าเราอยากจะพูดว่า <laughs> ไม่มี คือไม่ค่อยมี ความรื่นเริงของธรรม ความรื่นเริงของธรรมกับความรื่นเริงของโลกมันต่างกัน ความรื่นเริงของธรรมสงบเงียบ เหมือนนั่นแหละพูดเทียบแล้วก็เหมือนเวลานอนหลับ <coughs> นอนหลับไม่มีญาติมีวงแม้ร่างกายเจ้าของก็ไม่มีเวลานั้นปล่อยหมดเลย หลับสนิท นั่นแหละเป็นความสุขของโลก ที่สุดอย่างความสุขอยู่กับเวลาหลับสนิท นอกนั้นมันดิ้นอย่างนี้ตลอดเวลา โลกก็อยู่กับอันนี้แหละดิ้นกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ไป ทีนี้ธรรมท่านไม่ดิ้น ท่านสงบ ยิ่งสงบมาก เอาถ้าให้เต็มที่เลยว่า กิเลสขาดจากใจเท่าอย่างเดียวเท่านั้น โลกนี้ว่างหมดเลยโอ้มันสิ่งที่ขวางโลกก็คือกิเลสเนี่ยชี้ได้เลย ไม่มีอะไรขวางโลก มันขวางอยู่ที่จิตใจให้คิดให้ปรุงให้แต่งอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา พอกิเลสขาดจากบ้านออกไปแล้วไม่มีเรื่องเหล่านี้ไม่มี ว่างหมดท่านเรียกว่าสุญญโตโลกังอเวคัสสุ <coughs> ดูก่อนโมคคัลลาช เธอจึงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อฟังที่มีสติทุกเมื่อ พิจารณาโลกให้เป็นของสูญเปล่า ถอนอัตตานุทิฏฐิความเห็นว่าเขาว่าเราอันเป็นก้างขวางคอนั่นออก จะพึงข้ามพ้นจากพญามัจจุราช <coughs> เสียได้พญามัจจุราชจะตามไม่ทันผู้พิจารณาโลกเป็นของสูญเปล่าอยู่อย่างนี้นะ ท่านแสดงที่นี่เวลาจิตเข้าถึงขั้นนั้นแล้วเป็นพระโมคคัลลาชทั้งหมดเลย <coughs> ท่านยกเอกเทศมาโมคคัลลาชมานพ16คนนั้น <coughs> นั่นท่านยกมาเป็นเอกเทศใครจิตของใครเข้าไปถึงนั้นแล้วเป็นพระโมคคัลลาชโดยกันทั้งหมดพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทุกองค์ ในนามอันเดียวกันก็ได้ อยู่ในท่ามกลางของกันและกัน คือผู้บริสุทธิ์แล้วอยู่ท่ามกลางของกันและกัน ไม่ต้องถามกันนะ